นี่นะคะ ผิวหน้าของโอนะคะ จะมีความฉ่ำแบบนี้นะคะ ความแบบความฉ่ำของผิวหน้านะคะ จะเป็นแบบนี้เมื่อก่อนหน้าโอจะเป็นเป็นฝ้าช่วงนี้นะคะ เพราะว่าโอเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนไปไหนก็จะคือหน้าสดตลอด เราเราคือเหมือนเวลาแสงแดดมันกระทบต่อหน้าใช่ไหมมันมันมันจะโดนกับผิวหน้าเราเต็มๆเลยแบบนี้นะคะ โอใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเซตเซตที่สี่หรือห้าแล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยโอ test มาก่อนก่อนที่จะมีการวางจัดจำหน่ายนะคะ ใช้เองนะคะ ตัวนี้สารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเลยนะคะ ตัวเซรั่มนี้นะคะ เนื้อเซรั่มนะคะเดี๋ยวจะทาให้ดู เนื้อเซรั่มตัวนี้นะคะ คือเนื้อจะข้นมาก เนื้อจะแบบเนื้อเซรั่มนะ เดี๋ยวจะทาให้ดูเนื้อเซรั่มตัวนี้จะแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่อ่าเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีความข้น มันจะมีความหนืด แต่พอทาไปแล้วหน้าไม่เหนียวนะ พอทาไปแล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ตัวนี้สารสกัดนะคะ หลักๆนะคะ จะมีสาหร่ายสีแดง ซึ่งสาหร่ายสีแดงเนี่ยจะนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ สาหร่ายสีแดงนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส แล้วมีสารสกัดจากผลลูกยอ ผลลูกยอนี้นะคะ จะช่วยเรื่องลดรอยแดง ลดสิว ลดเลือน ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ มีน้ำกุหลาบจากประเทศบัลแกเรีย น้ำกุหลาบตัวนี้จะช่วยทำให้รอยสิวอะจาง จางลงนะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากดอกลาเวนเดอร์นะคะ ตัวนี้ดอกลาเวนเดอร์เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเปล่งปลั่งนะคะ ฝ้ากระนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะช่วยความชุ่มชื้นให้กับผิว ผิวมันจะชุ่มชื้นแบบนี้ ผิวจะไม่แห้ง ผิวจะไม่คัน ตื่นมาน่าจะฉ่ำ น่าจะเงา น่าจะแบบ คือตื่นมาเราจะสัมผัสหน้าเราได้เลยว่า หน้าเรามันจะเหมือนแบบมีความเงาเหมือนสาวเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อครีมกันนะคะ ตัวนี้สารสกัดนะคะ มีมังคุด ตัวนี้มีมังคุด มีว่านหาง มีทับทิม มีสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงเหมือนกัน สารคู่นี้นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากแมกโนเลียนะคะ ตัวนี้ช่วยให้ความชุ่มชื้นเลย ตัวนี้ความชุ่มชื้นเขาเด่นมากๆ ครีมตัวนี้ชุ่มชื้นเด่น เด่นเรื่องความชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำเติมน้ำ ใครอยากแบบหน้าเกาหลีสาวเกาหลีนะคะ ต้องโดนเลยตัวนี้ แล้วที่สำคัญมันใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะ แล้วคู่เนี้ยแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ดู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 อ๋อห้าร้อยบาทเท่านั้น หรูหราหมาเห่ามาก ที่ไหนไม่มีนะราคาเนี้ย แต่ที่นี่มีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ